สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับเอี่ยวฮ่องกงหรือเอี่ยว ร้อยครูพันอาจารย์ ผู้มีประสบการณ์ในการเปิดร้านขายพระในฮ่องกงจีนมาเลสิงคโปร์ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือ ทำไมขายพระไปต่างประเทศ หรือออกใบ cer ไปต่างประเทศ ต้องใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ หรือ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ แต่เขาจะใช้ศัพท์ว่า พัน เอ็กซ์ เป็นที่เข้าใจว่าคือกล้องกำลังขยายขนาดสูง
ครับ
เอี่ยวมันเกิดอะไรขึ้น
เนื่องจากว่ามี มีการโต้เถียงมีการถกเถียงกันมายาวนาน ซึ่งต่างประเทศเขาก็รู้ว่าบ้านเราเกิดอะไรขึ้นหลายๆคนในสังคมพระเขารู้ครับ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่า ด้วยที่ว่ามันยังไม่มีอะไรชัดเจนเป็นรูปธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้น กล้องพันเอกเป็น หนึ่งอย่างที่ตอบโจทย์ของวงการพระเครื่องได้ณปัจจุบัน เพราะว่าด้วยกำลังขยายของมันเนี่ยสามารถมองเห็นมวลสารที่มีอนูละเอียด
โดยจะ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณใช้กล้องชำนาญแล้วคุณสามารถแยก แยกลักษณะของมวลสารที่อยู่ใน
องค์พระ
องค์พระนั้นๆออกมาได้ ซึ่งซึ่งความชัดเจนของมันนี่มันระดับสูงขนาดความผิดพลาดไม่ถึงไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งนี้มันอยู่ในวงการที่ตรวจสอบวัตถุโบราณพวกเครื่องกระเบื้องลายครามของ
เมืองจีน
ของครับ
คือเมืองจีนเขาใช้พวกนี้ตรวจสอบ
ครับ
วัตถุเครื่องลายครามมาก่อน
ครับแล้วก็อุตสาหกรรม
เพราะ
เอ่อครับ
ชิป อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรมชิปเขาใช้กล้องตัวนี้ปุ๊บพอเอากล้องตัวนี้มาส่องพระมันตอบได้หมด
ครับครับครับ ครับ มันตอบได้หมดครับโดยที่ไม่ต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์
อ่า
คือคนอ่านดูค่าพันเอ็กขาดเนี่ยไม่ต้องดูเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องเอ็กซเรย์คือแยกธาตุออกมาเพื่อ
อ่า ให้ให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นให้
ถูกครับ
เน้นย้ำความถูกต้องของกองพันเอกมากขึ้น
ถูก
คือเอี่ยวบอกว่าทุกวันนี้ถ้าหน่วยงานไหนส่งใบรับรองออกไปต่างประเทศ ถ้าบอกว่าไม่ได้ใช้กล้องพันเอก เขาไม่รับ
ก็อาจจะรับครับเขาก็อาจจะว่าเออไม่มีใบพันเอ็กนะเอาราคานี้ไปแล้วกัน
อ่า
ครับแต่ถ้ามีใบพันเอ็กมันก็จะไม่ใช่นะ
เฮ้ย
ครับผม
นี่คือ หน่วยงานไหนที่ออกใบรับรองโดยไม่มีกล้องพันเอ็กราคาพระอาจจะต่ำลง อ่ะ
ก็ความเชื่อถือหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับเอียวบอกว่าเวลาส่งพระไปเนี่ยต้องส่งกล้องพันเอ็กไปเป็นเป็นของแถมแต่เราบวกราคาไปได้
ครับ คือเราได้ได้ได้จากพระอยู่แล้ว
ได้จากพระอยู่แล้ว
ครับ
เราส่องกล้องพันเอ็กไปให้เขาดูนี่เขาเพลินเลย
ครับ ก็ผมส่งไปให้มาเลเซียดูอะ
อ่า
ระหว่างนั่งรอกล้อง เจ็ดแปด วันมีพระไม่มีกล้อง
มา ไม่ไม่ส่องด้วย
ไม่ส่องมี สิบ เอ็กซ์ ถามว่าทำไมไม่ส่องไม่รู้จะส่องทำไม
เขาดูรายการของทางช่องแล้วรายการอื่นๆที่ใช้กล้องพันเอ็ก
ครับ
เพื่อที่จะประกอบการพิจารณาการส่ง
ใช่
คนต่างประเทศไม่ได้โง่เหมือนบ้านเรา
เขานำหน้าเรา
กี่ปี
สามสิบ
คือเขาเรื่องเล็กเรื่องการเรียนเรื่องรู้พระนี่เขาซุ่มเก็บอยู่ไม่น้อย
ครับ
เผลอๆบางบางรุ่น
พระกิ่งปวเรศที่มาเลเซีย
อ่า มีไม่น้อย พระ
เคยเห็น
เดี๋ยวก่อน <laughs> โอเคพระกิ่งโมเมีไม่น้อย พระหลวงพ่อปากน้ำหลวงพ่อสดวัดปากน้ำไปนู่นเยอะไหม
เอ่อที่ได้ข่าวมาญี่ปุ่นเยอะมาก
พระหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
พี่งงใช่ไหมทำไมถึงว่าไปโผล่ญี่ปุ่น
อ่าทำไม ทำไมผมไปโถญี่ปุ่นเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
จำตำนาน ทหารผีดิบของประเทศไทยได้ไหม
ครับ
มันเกิดเมื่อปีอะไรครับสมัยสงครามโลก
ครับ ครับ
ระหว่างสองสี่เจ็ดกว่าถึงแปดกว่าใช่ไหมครับ
ครับ ทำให้พระพระทหารไทยยิงไม่ตาย
ครับทหารญี่ปุ่นกลับไปไปพูดให้คนทั้งญี่ปุ่นฟัง
อ่า
หลังจากนั้นคนญี่ปุ่นกลับมาเพื่อจะหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้
อ่า
แต่ตอนนั้นมันหลังสงครามแล้วพระไปอยู่ตามต้นไม้ไปอยู่ตามอะไรที่เขาเลิกสงคราม
ครับ ครับ
ตอนนั้นวัดปากน้ำกำลังออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นก็เลยบูชาสมเด็จวัดปากน้ำไป
บานตะไทย
พอสมควรครับ
อ่ะอย่างกับหลวงพ่อครนวัดบางแซะ
ครับ
เซียนที่มาเลเจ๋ง
เจ๋งครับดู ดูด้วยตาเปล่าก็เกือบจะจบ
อ่า
ย้ำด้วยพันเอ็ก
อย่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือกล้อง สิบ เอ็กซ์ นี่เขาไม่คุยกันเลย
ก็คุยกันเหมือน วงน้ำชาก็คุยกัน
คุยกันแต่เขาเขาไม่ใช่สองว่า
ไม่ถือไม่ไม่ถือเป็นยุติไม่ถือเป็นอะไรเลยถือเป็นเรื่องเล่า
<laughs> เป็นเป็นตำนานไปแล้วกล้องคือเดี๋ยวนี้เขาต้องส่องด้วยกล้องอันนี้คือ
ครับผม
คือเขาคุยกันหรืออะไรกันเขาไลฟ์สดกันเขาใช้หมดนี่หมดแล้ว
ครับผม เพื่อนที่ฮ่องกงจะทำการ์ตูนมาให้ครับ
อ่า
เอ่อ เอากล้องสิบเอ่อพันพันเอ็กมาตั้ง
อ่าอ่า
กับสิบเอ็กโยนลงถังขยะผมบอกว่าอย่าทำเดี๋ยวมันทะเลาะกัน
อ่า <laughs> คือใครเชี่ยวชาญแบบไหนเขาเขาใช้แบบนั้น
ครับ
เอี่ยวทำไมวงการพระในต่างประเทศพัฒนาเร็วกว่าบ้านเรา
ไม่ใช่ครับด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์เราโด่งดังมานานแล้วตั้งแต่ปี
เออ
สองพันห้าร้อย ยุคยุคกึ่งพุทธกาลหลวงพ่อกวยเนี่ยตอนนี้ต่างประเทศหามาก
อะ
ครับผม
หลวงพ่อกวย
หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาท
ต่างประเทศหามาก
ครับผม
แพงไหมหรือแพงกว่าบ้านเราเยอะไหม
ก็แล้วแต่รุ่น
แต่นี้ตาม
ราคาเหรอเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
ครับอาจจะมีบวกค่าแรงนิดหน่อย
เขาเขา คือต่างประเทศเนี่ยเขามีข้อมูลการซื้อขายพระบ้านเราเหมือนกันทุกเหมือนรู้เหมือนทุกสำนัก
ถูกครับ
แต่นี้เนี่ย ต่างประเทศเขาจะต้องการซื้อถูกขายแพงเหมือนกับเสียบ้านเราเป๊ะ
ครับ คือคือตามลักษณะการอาชีพอ่ะ
<laughs> ครับ
มันต้องซื้อถูกขายแพง
ครับ
ทำน้อยได้กำไรเยอะ
ครับ
มันเป็นมาตรฐานของของนักธุรกิจว่างั้นเถอะ
ทุกแห่งนะครับซื้อถูกขายแพง
ครับผม ถูกครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือสิงคโปร์เนี่ยเขาจะเป็นผู้ควบคุมตลาดพระ ยังไง
เป็นเป็นเป็นตลาดแนวหน้า
อ่า
เอ่อหลายๆประเทศจะมองเขาอย่างมาเลเซีย กับฮ่องเอ่อกับสิงคโปร์จะคู่กัน
ครับ
เอ่อฮ่องกงก็จะมองมาที่สองประเทศนี้
อ่า
พอทุกอันนี้เขาเล่นกันไปจีนก็จะมองประเทศพวกนี้เล่นเขาจะเล่นตามกัน
แต่ไม่ได้มองประเทศไทย
ไม่ใช่
คือนี่คือสิ่งที่ประเทศเราต้องต้องเข้าใจนะครับว่าตลาด
เพราะไม่ใช่คนไทยถ่ายทอดเรื่องราวพระเครื่องออกไปให้เขารู้ เป็นคนมาเลเซียคนสิงคโปร์กับไอเด็กลูกครึ่งที่ผมบอกนั่นคนที่เผยแพร่พุทธศาสนาเผยแพร่พระเครื่องออกไป
คือ คนขายพระเคยเผยแพร่พระคือมันไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่
เพราะตลาดนั้นตลาดอยู่ในมือเขา
ถูกต้อง
คือทางรายการผมเนี่ยเพิ่งทำคลิป
ถูกครับ
ที่เป็นภาษาจีน
ถูกครับ
มันน่าจะดีขึ้นเนาะ
ซับซับไทยซับจีนมาหรือยังนะ แม่เหล็กแม่เหล็กมาแล้วอ่ะซับจีนมาหรือยังครับ
เอ้ยเออเฮ้ยแม่เหล็กนี่เขาดูรายการผมเหรอ
ครับผม
เอาขอบคุณมากเลยแม่เหล็กไอ้คลิปแม่เหล็กดูติดพระสมเด็จพระชุดเป็นมาจากเมื่อกี้
ครับ
และพระหลวงพ่อเงินมาจากช่องผม
ครับตอนนี้เขาเอาแม่เหล็กมาเล่นกันแล้วครับ
ก็ ก็ไอ้พระที่ลืมใส่แม่เหล็กนะครับโดนทุกเจ้า ใครที่ปลอมพระใส่แม่เหล็กก่อนหน้านี้
ครับอย่าลืมอย่าลืมใส่ครับ
อย่าลืมใส่
ครับผม
คือคือการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นการทดสอบว่าพระนั้นใกล้เคียงให้แท้มากขึ้นให้ดีที่สุด
วงการพระเครื่องมีมานานแล้วเอานับตั้งแต่
ครับ
สองพันห้าร้อย มา
ครับ
ทุกยุคทุกสมัยพยายามพัฒนาเพื่อจะหาคำตอบให้ใกล้เคียงที่สุด
ครับ
ซึ่งปัจจุบัน วิทยาศาสตร์
ตอบโจทย์
ตอบได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สิ่งที่นี่นี่สิ่งที่คือสากลที่เขาต้องการ
ก่อนที่จะมีวิทยาศาสตร์
ครับ
เขาจับพลัง
อ่าเล่าเรื่องจับพลังอีกนิดนึงนะครับว่า คนจีนเนี่ยเล่นพระแบบจับพลังเพราะเขาต้องการแขวนแล้วให้เกิดพุทธคุณ
ถูกครับเขาดูตำหนิไม่เป็น
และ เขาดูตำหนิเขาดูความเก๊แท้ไม่ได้แต่จับพลังโกหกไหม
จับขึ้นมาถูกครับจับมาไม่มีพลังเขาวาง
คือการขายพระหรือปล่อยพระไปเมืองจีนในที่มีคุณภาพเขาจะจับพลังทุกองค์
ครับ
เขาใช้คนของเขาด้วยนะครับไม่ใช่ใช้คนของเมืองไทย
ครับผม ครับผม
เนี่ยระวังไว้สำหรับคนที่ขายพระเก๊โดน
ครับผม
ได้ข่าวว่าจะมีการคืนพระบานตะไทยจากเมืองจีนหรอ
เออครับผม
เล่าคร่าวๆนิดนึงไม่ต้องออกเอ่ยอะไรแล้ว
ครับผมคือตอนนี้มีพระจากเมืองจีนส่งมาตรวจที่แลบแลบหนึ่ง
อ่า
ระดับเลยครับเอ่อสองร้อยองค์ ซึ่งพระตรวจสอบผ่านสามองค์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดองค์ไม่ผ่านนะครับซึ่งรอจีนกับไทยเปิดประเทศ
เปิด ได้คือแน่
ก็กำใครกำมัน
<laughs> ใครที่ขายพระแบบมีใบรับรองขอให้มีใบรับรองจริง
มันเป็นเรื่องดีนะขายพระมีใบรับรองเนี่ย
ๆอ่า
ถ้าพระองค์นั้นแท้พระองค์นั้นจะมีราคาขึ้นมาอีก
อ่า อ่า
นึกออกไหมแท้สองสมาคมระหว่างแพนเอ็กกับสมาคมหลัก
อ่า แท้ อ่า
ก็สอง
ทำให้ให้ทำอัพ
สองเด้ง
อัพอัพราคาขึ้น
ใช่
สำหรับใครที่จะคุยกับเอียวเอียวโดยตรง มีเบอร์โทรไหม
มีครับพี่แต่ว่าขอไม่โทร
ไม่โทรดีกว่า
เพราะว่าผมทำงานกับคนต่างประเทศ
อ่า
ครั้งนี้ที่ผมมาทำเพราะผมอยากให้คนไทยรู้
อ่า
ว่าต่างประเทศเขา
เล่นพระกันยังไง
ครับคนไทย
เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
เขานำหน้า
เรายังเถียงกันเลยครับว่า สิบ เอ็กซ์ กับ สิบเอ็ด กับ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์อันไหนดีกว่ากัน
ครับ ครับ
แต่เขาของเขาฟันธงเลยว่า พัน เอ็กซ์ แล้วก็ พัน เอ็กซ์ ทั้งประเทศนะครับ ทั้งทั้งจีนฮ่องกงญี่ปุ่น จีนฮ่องกงมาเลสิงคโปร์เขาไป พัน เอ็กซ์ กันหมดแล้ว
มาเก๊า
มาเก๊า พัน เอ็กซ์ หมดแล้ว
ไต้หวันตลาดใหม่ ล่าสุดใหม่สุดเวียดนามตอนนี้เวียดนามตลาดกำลังบูมพระเครื่อง
เฮ้ยพักจากเมืองไทยเนี่ยนะ
ครูบาอาจารย์บ้านเราไปเวียดนามกันเหมือนท่องเที่ยวเลย
ก็เป็นความ
ฤาษีทั้งหลายน่ะ
<laughs> หรือเฮ้ยตลาดฤาษีก็ดีนะ
ดีมาก
ฤาษีทำได้หลายอย่าง <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้อาจจะมีสาระไม่มีสาระบ้างก็
ครับคุยกัน
ไว้เป็นความรู้
ครับ
ชอบแบบไหนไปไปแบบนั้น
ไม่ใช่ครับเราต้องแนวทางเดียวกัน
อ่า
คือจบด้วย หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ และเครื่อง
สแกนสแกนหามวลถาธาตุ
ครับผม
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ